สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดทนายชายพัฒน์เปิดสภาพจิตใจจูน เพ็ญชุลีสะดุดตาแคปชั่นโคตรแรงล่าสุดภายในเฟซบุ๊กส่วนตัวของทนายชายพัฒน์หรือทนายพัฒน์ที่มีชื่อจริงว่าอนุสรณ์อสุรพงศ์ที่ใช้ชื่อว่าทนายเมียหลวงได้ออกมาเคลื่อนไหวอัปเดตสภาพจิตใจและความรู้สึกของคุณจูน เพ็ญชุลีหลังแฟนๆส่งกำลังใจและแห่เป็นห่วงว่ามีหลายๆคนสอบถามเข้ามานะครับว่าสภาพจิตใจของคุณจูนเป็นอย่างไรบ้างเป็นห่วงทางผมขอเรียนให้ทุกคนทราบว่าคุณจูนมีสภาพจิตใจที่ดีครับไม่ต้องกังวลเรื่องใดๆทั้งสิ้นเธอสบายใจแล้วครับที่ได้ตอบคำถามให้กับสังคมตั้งแต่วันนั้นดังนั้นผมขอฝากรูปที่เป็นรูปน่ารักน่ารักให้กับทุกท่านที่เป็นห่วงคุณจูนนะครับ #แพงที่ไม่ต้องพยายามขอขอบคุณข้อมูลจากteenee.com ขอบคุณค่ะ